ขณะนี้นะครับมีชุดเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบนะครับ่ไไมด้พ่มนไพพสยายามที่จะเข้ามาจับกลุ่มพวกผมนะครับโดยมีพี่โตโตตอนนี้นะครับที่ตอนนี้ผมอยู่ชั้นจอดรถนะครับรัชโยธินนะครับเมเจอร์รัชโยธินนะครับช่องสามเอตอนนี้นะฮะ จ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบจํานวนมากอยู่ๆจะมาจับกลุมหรือมาควบคุมพื้นที่ผมซึ่งไม่มีหมายอะไรนะครับผมก็ไม่ทราบว่ามาเพื่ออะไรนะฮะตอนเนี้นะครับตอนนี้เขาอยู่ที่บริเวณลานจอดรถตรงนี้นะครับซึ่งผมก็ไม่ทราบว่ามาจับผมเรื่องอะไรและผมทําอะไรผิดผมมาทานข้าว่สักครู่นี้นะฮะแล้วผมก็กาลังจะกลับนะฮะกำลังจะขึ้นรถกลับละนะครับแล้วอยู่ๆเขาก็มาล้อมผมแล้วพี่จะมาลร้องผมเพื่ออะไรไม่ใับนะแล้วพี่จะมาห้ามผมไม่ให้ไปได้ยังไง ผมผมถามก่อนมาตราไหนถามไว้ขังไว้ดูนะครับมีเจ้าที่ขังนอกเครื่องแบบแล้วก็เป็นชุดที่คุมฝูงชนนะครับผมก็ไม่รู้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับอันนี้อ๋อคนได้เลยครับคนได้ครับคนได้ครับ าคนนะครับเจ้าที่แจ้งว่าจะขอค้นตัวพวกเรานะครับทั้งสี่คนนะครับเนี่ยครับทําเหมือนเราเป็นอ่าคนร้ายครับดูครับเจ้าหน้าที่ประมาณยี่สิบนายนะครับตอนนี้เข้ามาควบคุมพวกผมสี่คนนะครับ ดูเจ้าหน้าที่นะครับดูการกระทำของเจ้าหน้าที่นะครับพวกเราแวะมาทานข้าวกันนะครับนะตอนนี้้าขอืไม่ไตผมไม,นะม่นไม่ไรบอกก่อนแล้วครับว่าตอนนี้พวกเราแค่แวะมาทานข้าวกันนะครับที่ Major เมเจอร์รัชโชธินนะครับจู่ๆมีเจ้าที่แอบมา แอบมาซส้มรอแถวที่จอดรถนะคะผมเจ้าหน้าที่ประมาณยี่สิบนายนะครับตอนนี้ล้อมพวกเราสี่คนมีอาวุธคบมือตามมาอีกครับผมมีเจ้าที่เพาะอาวุธเข้ามาอีกประมาณประมาณห้าหกนายนะครับตอนนี้เจ้าที่กำลังควบคุมตัวพวกผมตีคน

พวกเราเป็นพยานให้ให้ให้ชาววิวเราด้วยนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ค้นตัวนะครับพวกเราไม่มีอะไรอีกแล้วครับพวกเราแวะมากินข้าวนะครับข้าวตัวอาวุธไหมไม่มีครับไม่มีอาวุธครับพี่ขออาวุธขอได้ได้ผมผม